บังคมพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่ต้องพิธีรีตองอะไรกันหรอกเราเป็นเพื่อนกัน ไปไหนมาไงเนี่ยเพื่อน
พระองค์ท่าน เก้าหม่อมฉันมาเจอก็ดีเลย ตอนนี้เก้ากับหม่อมฉันมีเรื่องจะมาอวดพระองค์ด้วย
มีเรื่องอะไร
เก้าหม่อมฉันมีเมียแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ
มีเมียแล้ว
โอ้โหคนเรานี่เนาะ ไวเหลือเกินมีเมียแล้ว
ฝ่าบาทแล้วพระองค์ท่านเดินหน้าตาตื่นเต้นมาขนาดนี้
เอา
ทุกข์ร้อนใจอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
คนเรามันมีความสุขเนี่ยนะ ยังไงเดินไปไหนมาไหนมันก็ต้องยิ้มคนเราเดินไปเนี่ยโลกมันจะเป็นสีชมพูถ้ามันมีความรักอ่ะ
พระองค์อย่าบอกมีความรักเหมือนกันเหรอพระเจ้าค่ะ
มีแล้วจะไปแต่งงานแล้วด้วย
โอ้โชคดีจังเลยเอาอย่างนี้พระองค์ถ้าพระองค์แต่งงานเมื่อไหร่บอกเก้าหม่อมฉันเก้าหม่อมฉันกับ คนรู้ใจเก้าหม่อมฉันจะไปงานแต่งของพระองค์ท่านด้วย
เหมือนกันเหมือนกันถ้าแต่งงานกันเมื่อไหร่ก็บอกเราเราจะไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ไหนล่ะคู่
อย่าหาว่าเก้าหม่อมฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลย ผู้หญิงที่ยืนด้านขวาของเก้าหม่อมฉัน มีชื่อว่าแพรสยาเป็นเมียของเก้าหม่อมฉันเองพระเจ้าข้าราชบุตร
เพสยา
องค์ท่าน มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เป็นเมียของท่านเหรอ
เป็นเมียของเก้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ชื่อแพรสยาเหรอ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ถ้าหากเป็นเมียของท่าน ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกัน มังคยอ เรามีรูปใบหนึ่งให้ท่านดู ท่านลองดูซิว่า รูปใบนี้ ผู้หญิงในรูป กับผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรา ใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่า
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท นี่มันคือแพรสยา เจ้าของหัวใจของเก้าหม่อมฉันนี่องค์ราชบุตร
ใช่
พระองค์ท่านไปเอารูปมาจากไหน
ผู้หญิงที่อยู่ในรูป ชื่อแพรสยา เป็นคนรักของเจ้า
แพรสยา
แต่เป็นคู่หมั้นของข้ามังปอสุภา
จะให้
ฝ่าบาท เก้าหม่อมฉันไม่รู้ ว่าผู้หญิงที่มีชื่อว่าแพรสยา คือคู่มั่นคู่หมายขององค์ราชบุตร ถ้าเก้าหม่อมฉันรู้ เก้าหม่อมฉันจะไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนเอ้ย คนเราคนไม่รู้คือคนไม่ผิด เอาอย่างนี้สิ ในสถานที่นี้มีไม่กี่คนที่รู้ ก็ไม่เป็นไร เรารับได้ สิ่งที่เรารับได้ เราต้องแต่งงานกับแพรสยา ใช่อยู่ แพรสยาจะรักเราหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่บ้านเมืองสำคัญที่สุด
ฝ่าบาท
ถ้าหากว่าแพรสยาไม่แต่งงานกับเรา สองแผ่นดินจะเกิดศึกเกิดสงครามขึ้น ในการครั้งนี้ จำคำที่เราพูดกับนายได้ไหม
พระเจ้าค่ะ
นายขอเราเรื่องน้องสาวนาย วันนี้มันมาถึงแล้ว เราขอได้ไหมมังคยอเราขอแพรสยาคืนได้ไหม
ฝ่าบาท
จะให้เราทำยังไงก็ได้
ฝ่าบาทไม่ต้องลดตัวคุกเข่ามาคุยกับเก้าหม่อมฉันก็ได้ เรื่องครั้งนี้ เก้าหม่อมฉันเคยพูดแล้ว แม้แต่ชีวิตเก้าหม่อมฉันก็ให้องค์ราชบุตรได้ เก้าหม่อมฉันขอ ให้พระองค์ท่าน เจรจากับคนกลางจะดีกว่า ถ้าหากว่าองค์หญิงแพรสยา พร้อมที่จะไปกับราชบุตร เก้าหม่อมฉัน ยอมยกให้พระเจ้าค่ะ
แพทยา พี่ไม่เคยพี่ไม่เกลียดพี่ไม่โกรธ แต่ขอได้ไหม ขอไปแต่งงานกับพี่ได้ไหม ถ้าไม่ทำเพื่อพี่ ก็ทำเพื่อแผ่นดินเราทั้งสอง จะได้ไหมแพทยา
เจ้าพี่ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น หม่อมฉันขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว หม่อมฉันก็ผิดที่ไม่ได้บอกมังคยอมาก่อนว่าหม่อมฉันมีคู่มั่นแล้ว และหม่อมฉันก็ผิดต่อเจ้าพี่ หม่อมฉันไม่มีสิ่งอื่น นอกจาก10 นิ้วของหม่อมฉันที่จะขอโทษจากเจ้าพี่ แต่เจ้าพี่เพคะ
ฝ่าบาท
หม่อมฉันเป็นหญิง แล้วตอนนี้ หม่อมฉันได้รักกับมังคยอไปแล้ว ขอทรงโปรดเห็นใจแก่เราทั้งสอง ปล่อยหม่อมฉันไว้เถิด เจ้าพี่ยังมีหญิงอื่นหมื่นแสนที่เหมาะสมกับเจ้าพี่ คิดซะว่าเราทั้งสองคนไม่ได้เกิดมาคู่กัน ปล่อยเราไปเถิดนะเพคะ
แต่เจ้าจะปฏิเสธ ปัญหาเพียงแค่นี้เหรอ และถ้าเจ้าไม่แต่งงานกับพี่ ศึกสองแผ่นดินมันก็ต้องเกิด เจ้าอยากให้มันเกิดหรือไงเล่า
หม่อมฉันไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น แต่หม่อมฉันเป็นหญิง รักแล้วรักเลยเปลี่ยนใจไม่ได้ โปรดเห็นใจหม่อมฉันด้วย ปล่อยให้หม่อมฉันกับพี่มังคยอไปเถอะนะเพคะ
พี่รู้ทุกสิ่งอย่างแล้ว ใจของเจ้าไม่ได้อยู่ที่พี่ แต่อยู่ที่มังคยอ
ฝ่าบาท
จำไว้ให้ดีนะเพื่อน ที่ข้าร้องไห้ครั้งแรกตอนที่พระมารดาสิ้นสวรรคต ครั้งที่สองคือร้องให้แก่แพรสยาที่ไม่รักข้า งั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ฝ่าบาท
กูจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป กูขอมึงไม่ให้ งั้นมึงกับกูฆ่ากัน
ฝ่าบาท
พระองค์ ใจเย็นๆพะยะค่ะเคยเป็นศิษย์ร่วมสำนักกันมานะพะยะค่ะ
พระชายา พระองค์
นี่สิ่งที่กูขอ มันก็ สำคัญ เธอ คือคู่มัน คู่ หมาย แต่มึงทำแค่เชื่อ ไอ้เพื่อนชาย คิดพูดเหลวไหลทะโล
เจ้าพี่จงพูด
ใจเย็นๆพะยะค่ะค่อยๆคุยกัน
น้อง
เอ้า
ขอบใจมาก
คนละเล่ม
เรื่องความรัก จงขอ
ค่อยๆคุยกันค่อยๆ
ฝ่าบาท
ไม่อยาก
คุยกัน
องค์หญิง
เกี่ยวข้องร้องขอ ถ้าหาก